สวัสดีครับชาวโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ layer effect ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตวาด Shape Tool ก่อนนะครับ ก็คือกดที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็วาดป้ายขึ้นมา 1 อัน จากนั้นเราก็จะทำการใส่เอฟเฟกนะครับ ในแต่ละ layer เนี่ยเราสามารถใส่เอฟเฟกได้โดยแค่กดตัวเอฟเฟกตรงนี้ นี่แล้วก็มาทำการใส่ก็จะมีให้เลือกอยู่หลากหลายนะครับ สมมุติเราอยากจะใส่เงาเราก็กดไปที่เงา drop shadow เมื่อเรากด drop shadow เราจะเห็นว่ามันมีการติ๊กถูกอยู่เนาะ อันนี้ก็คือเราจะมีเงาให้ใช้แล้วเราก็กดโอเคได้เลยเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถใส่เอฟเฟกได้แล้ว เวลาเราจะทำการลบมันนะครับ ก็จะมีวิธีการปิดตานะครับ โดยการที่เราจะเห็นว่ามันจะมีเอฟเฟกแบบนี้ หรือเราจะลบทิ้งไปเลยก็ได้ ก็คือโยนเจ้าเอฟเฟกลงถังขยะเลยก็ได้ นะ โอเค เดี๋ยวเราลองทำการใส่ใหม่ดีกว่านะครับ กดที่ layer แล้วก็กดที่คำว่า drop shadow อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ ในกรณีที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ตรงด้านขวาเนี่ยฮะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นของ drop shadow นะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เลยโดยการเลื่อน slider ตรงนี้นะฮะ เวลาเราเลื่อนเราจะเห็นเลยว่ามันคืออะไร อย่างเช่น opacity คือค่าความโปร่งใสนะฮะ distance ก็คือค่าระยะห่างนะฮะ angle ก็คือมุมต่างๆ หรือเราจะเอาเมาส์ไปทำการเลื่อนวัตถุที่อยู่ข้างนอกนี้เลยก็ได้นะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นความหนาของเงานะฮะที่เกิดขึ้น spread แล้วก็ไซส์ก็คือการฟุ้งกระจายของ shadow นะ ถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มเอฟเฟกต์มากกว่า 1 อันก็สามารถทำได้ครับ เราก็แค่ติ๊กถูกลงไปนะตรง outer glow ก็คือแสงที่เปล่งออกมาจากวัตถุนี่ฮะ จะเห็นอยู่ตรงด้านขวานี่นะ มันก็จะแสดงผลตัวอย่างด้วย แต่จะเห็นว่าตรง property ตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นของ drop shadow อยู่เลยนะฮะ ดังนั้นหลังจากเราติ๊กไปแล้วเนี่ย เราจะต้องไปกดที่ชื่อมันด้วย ให้แถบสีขาวเนี่ยมันเปล่งสว่างขึ้นมานะ เราถึงจะไปปรับรายละเอียดของเจ้า outer glow ได้ นะย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการใส่เอฟเฟกต์เนี่ยเราจะต้องทำการติ๊กก่อน แล้วก็ไปกดที่ชื่อนะติ๊กตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปกดที่ชื่อนะครับโอเค มันถึงจะมีรายละเอียดให้เราลองปรับเล่น นะฮะ ทีนี้เราสามารถใส่ได้เรื่อยๆเลยนะ เราจะใส่กี่เอฟเฟกก็ได้เราก็ค่อยๆติ๊กไปนะฮะ กลุ่ม overlay ก็คือกลุ่มที่มีการ เททับสีนะครับ หรือเททับแรงเงา หรือเททับ pattern นะเราก็เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ สมมุติผมเอา pattern แล้วกัน นะเอาค่า opacity บางหน่อยนะให้มันดูเหมือนมีลาย texture เล็กน้อย นะครับ นี่ หรือเราจะทับด้วยสี ไม่เอาดีกว่าสีไม่ค่อยสวยนะครับ หรือว่าเราจะ เอาเป็นลักษณะของลายผ้านะฮะซาติน ตรงนี้ก็คลิกอย่าลืมนะก็คือคลิกที่ช่องก่อนแล้วก็ค่อยไปคลิกที่ชื่อนะเราถึงจะปรับรายละเอียดมันได้ Inner glow นะครับก็คือแสงสว่างจากภายในนะฮะ ถ้าสมมุติว่าผมทำการเลื่อนพารามิเตอร์นิดนึงนะเราจะเห็นว่ามันมีแสงขอบๆด้านใน Inner shadow ก็คือเงาที่อยู่ด้านในนั่นเอง stroke ติ๊กก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกดไปที่ stroke นี่ ก็คือการใส่เส้นขอบ ลองกดดูเองครับตรงเนี้ยแค่เรากดดูเราก็จะเห็นผลลัพธ์แล้ว มันก็สนุกดีนะครับ นี่ bevel ก็คือการทำให้ดูมันหนาขึ้นนะครับ ดูให้มันหนาขึ้นมี depth มีความเป็นมิติมากขึ้น ครับ สมมุติว่าผมเอาออกแล้วกัน เราลองกดโอเคดูครับ อย่างที่บอกเวลาเราใส่เอฟเฟกเนี่ยเราอยากจะลบอันไหน เราก็ลากมันลงไปในถังขยะครับ นี่จะเปิดปิดตาก็ได้ ผมรู้สึกว่า drop shadow มันไม่ค่อยโอเคนะครับผมก็ลากออกไป ทิ้งถังขยะ นี่ก็เป็นวิธีการใช้ง่ายมากๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง ตัวเส้นขอบ 2 ชั้นก็ได้นะครับ มันจะมีตัวบวกอยู่นะ ผมกดที่ตรง stroke เนี่ยนะ กดตัวบวกปุ๊บนะมันจะมี 2 ชั้นและ สมมุติว่าชั้นที่ 2 ผมอยากให้มันเป็นคนละสี ผมก็สามารถที่จะ add เข้าไปได้ นี่แล้วก็ขยายนิดนึง นะก็จะมีรายละเอียด อะไรเล็กน้อย อยากให้ลองไปปรับเองดูครับ มันก็จะจำได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเค ถ้าเกิดจะลบเราก็สามารถกด delete effect ตรงถังขยะข้างล่างนี้ได้ด้วยเหมือนกัน มันก็จะหายไปแล้วไอ้ stroke 2ชั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ในกรณีที่เราสร้างตัวหนังสือขึ้นมานะฮะ นี่เตียงนอน หลับสบาย เราก็สามารถที่จะใช้ move tool นี้นะครับ เลื่อนมันแล้วก็ติ๊ก show bounding box เลย ติ๊ก show transform นะครับ ขยายตัวหนังสือนิดนึง กดตัวถูก เราสามารถใส่เอฟเฟกให้ได้นะครับ ก็คือกด effect drop shadow นี่เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกได้ทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นี่ก็เป็นวิธีใช้เอฟเฟกนะ แล้วเราก็กดโอเคเลย สมมุติว่าผมจะเอารูปภาพก็ได้นะ โยนเข้าไปในโปรแกรม จากนั้นผมใช้ตัว Quick Object ตัวนี้นะฮะ Object Selection Tool นะฮะ ลากไปที่เจ้ารูปนกเพนกวิน แล้วผมก็เอานกเพนกวินเนี่ยลากโดยการใช้ Move Tool นะครับ ลากใส่เข้าไปในงานนี้ นี่ ทีนี้ผมก็สามารถที่จะใส่เอฟเฟกให้กับนกเพนกวินได้ด้วยนะครับ ขออนุญาตเอา Show Transform ออกก่อน ไปที่เอฟเฟกนะครับผม แล้วก็เอาเป็น stroke แล้วกันนะฮะ stroke ก็คือเส้นขอบนั่นเอง นี่เส้นขอบใส่เข้ามา ก็จะเห็นว่านกเพนกวินมีเส้นขอบด้วย โอเค เจ้าเอฟเฟกมันก็ใช้ง่ายๆแค่นี้แหละครับ ก็แค่กด แล้วก็กดโอเคนะฮะ กดเลือกเอฟเฟกแล้วก็โอเคเท่านั้นเอง ลองไปใช้กันดูครับ เอ๋ก่อนจากกันผมเพิ่งคิดได้ครับ ขอโทษจริงๆลืม เจ้าเอฟเฟกตัวนี้เนี่ย เวลาเราใส่ลงไปใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น drop shadow หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เราลองใส่เอฟเฟกแล้วเรากดโอเคนะ จากนั้นเราลองปรับค่านี้ดูครับ opacity เป็นค่าความโปร่งใสนะ ก็คือเราต้องการจะปรับตัวหนังสือนี้ให้โปร่งใสใช่ไหม แต่มันจะโปร่งใสทั้งหมดเลย ทีนี้ผมลองปรับเป็น 100% ครับ แล้วผมขอลองปรับเป็น fill ดู มันจะแตกต่างกันนะครับ การที่เราปรับค่า fill ให้ต่ำลงเนี่ยเอฟเฟกจะไม่มีผลนะครับเอฟเฟกจะยังทำงานอยู่ตามปกตินะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้เหมือนกับว่ามีเงาลอยๆอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องมีตัวหนังสือข้างใน ตัวสีของตัวหนังสือข้างในนะครับ โอเคขออภัยจริงๆเพิ่งนึกได้นะครับ เลยต้องมา render กันใหม่เลย ขอสอดแทรกไว้เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากตามคลิปหน้าด้วยนะครับ บ๊ายบายชาวโลก